ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ จริงหรือ ถึงแม้จะฆ่าคนก็ได้บาปเล็กน้อย แต่บุญกุศลได้มากกว่า เรื่องราวนี้เป็นข้อคิด คติเตือนใจ อันจะน้อมนำใจให้เราท่านดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกที่ชอบ ว่ากันว่าประวัติศาสตร์ 6 ตุลา ยังคงเป็นประวัติศาสตร์ที่สังคมไทย กลืนไม่ได้คลายไม่ออก เพราะความโหดเหี้ยมที่มนุษย์กระทำต่อกันในวันนั้น ได้ทำลายคำว่าสยามเมืองยิ้ม เมืองไทย เมืองพุทธ จนไม่เหลือชิ้นดี ที่สำคัญ มูลเหตุหรือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงในวันนั้น ก็เกี่ยวกับพุทธศาสนาในบ้านเรา ทั้งการที่จอมพลถนอม กิตติขจร บวชเป็นสามเณรจากต่างประเทศ แล้วเข้ามาบวชพระที่วัดบวรนิเวศวิหาร ทั้งการปล่อยข่าวว่านักศึกษาจะมาเผาวัดบวรนิเวศวิหาร ที่สำคัญคือการให้สัมภาษณ์ของพระภิกษุรูปหนึ่ง พระกิตติวุฑโฒภิกขุ หรือภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระเทพกิติปัญญาคุณ ได้ให้สัมภาษณ์ลงในหนังสือจตุรัส ผมขอยกมาดังนี้ จตุรัสได้สัมภาษณ์ถามว่า การฆ่าฝ่ายซ้ายหรือคอมมิวนิสต์บาปไหม ท่านกิตติวุฑโฒได้กล่าวว่า อันนั้นอาตมาก็เห็นว่า ควรจะทำ คนไทยแม้จะนับถือพุทธ ก็ควรจะทำ แต่ก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นการฆ่าคน เพราะว่าใครก็ตามที่ทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยังไม่ใช่คนสมบูรณ์ คือต้องตั้งใจ เราไม่ได้ฆ่าคนแต่ฆ่ามาร ซึ่งเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน จตุรัสได้สัมภาษณ์ถามต่อว่า แล้วผิดศีลไหม ท่านกิตติวุฑโฒได้บอกว่า ผิดนะผิดแน่ แต่ว่าผิดนั้นมันผิดน้อย ถึงแม้จะฆ่าคนก็บาปเล็กน้อย แต่บุญกุศลที่ได้มากกว่า เหมือนเราฆ่าปลาแกงใส่บาตรพระ ไอ้บาปมันก็มีหรอก ที่ฆ่าปลา แต่เราได้ใส่บาตรได้บุญมากกว่า จากสิ่งที่พระกิตติวุฑโฒกล่าว ทำให้กลุ่มต่อต้านขบวนการนักศึกษา ใช้เป็นวาทกรรมเพื่อกระทำความรุนแรงในวันนั้น เพราะเชื่อว่า นักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ ที่จะมาบ่อนทำลายชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์จนหมดสิ้น การฆ่าคนพวกนั้นย่อมถูกต้องชอบธรรมแล้ว แนวคิดที่ว่าการฆ่าผู้ทำลายพุทธศาสนามีบาปน้อย เพราะพวกนี้เป็นคนไม่เต็มคน และยังได้บุญ เพราะปกติพุทธศาสนานั้น ท่านพระกิตติวุฑโฒ ไม่ได้คิดขึ้นมาเป็นคนแรก แต่เป็นแนวเรื่องเล่า ที่อยู่ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเถรวาทเลยทีเดียว ผมไม่ทราบว่าท่านพระกิตติวุฑโฒ ทราบเรื่องนี้ไหม แต่พระกิตติวุฑโฒ ได้ทำให้มันแพร่หลายในสังคมไทย ศรีลังกาซึ่งเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนาแบบเถรวาท ไม่ได้เพียงส่งพระธรรมคำสอน และจารีตประเพณีมาเท่านั้น แต่ยังส่งเอาปมปัญหาทางศาสนาของตน มายังดินแดนอื่น ที่มีบริบทคล้ายๆกันมายังบ้านเราด้วย กล่าวคือลังกามีประวัติศาสตร์การต่อสู้กันของกษัตริย์ฝ่ายสิงหล และทมิฬอยู่ตลอด ทมิฬซึ่งนับถือฮินดู กลายเป็นศัตรูตัวร้าย เพราะไม่ได้เป็นเพียงอริราชศัตรู ระหว่างอาณาจักรกับอาณาจักรเท่านั้น ทว่าเป็นศัตรูกับพุทธศาสนาด้วย แม้แต่คำว่าทมิฬ จึงกลายเป็นคำที่มีความหมายเชิงลบ ในสังคมพุทธบ้านเรา ที่ได้รับเอาแนวคิดลังกามา เช่นคำด่าว่าใจทมิฬหินชาติ ที่จริง ไม่เพียงแต่พวกทมิฬเท่านั้น แม้แต่พุทธศาสนานิกายอื่นๆ ที่ถูกเถรวาทลังกามองว่า เป็นตัวร้าย ถึงขั้นเรียกว่าเป็นพวกเดียรถีก็มี คัมภีร์มหาวงศ์ซึ่งเล่าเรื่องการประดิษฐานพุทธศาสนาในลังกา และประวัติศาสตร์ลังกา แต่งขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 10 โดยพระมหามานะ คัมภีร์นี้ นับเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ในฝ่ายเถรวาท มีเรื่องเล่าหนึ่ง ในมหาวงศ์ที่สะท้อนแนวคิดแบบเดียวกัน กับท่านพระกิตติวุฑโฒ คือเรื่องของพระเจ้าทุกทคามินี หรือพระเจ้า ทุกทคามณีอภัย พระเจ้าทุกทคามินี เป็นกษัตริย์ที่ชาวสิงหลยกย่องมาก พระองค์รบพุ่งทำสงคราม กับพวกทมิฬ ซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในลังกาตอนเหนือ จนขับไล่พวกทมิฬออกไปได้ ทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก ได้ก่อสร้างเจติยสถาน และวัดวาอารามมากมาย แต่การสังหารผู้คนในสงคราม ทำให้กังวลพระทัยว่า ได้ทรงทำบาปมหันต์หรือไม่ ครั้งแล้ว จึงได้ทรงสอบถามกับพระอรหันต์องค์หนึ่ง ซึ่งมีวิสัชนาว่า การฆ่าเพื่อบำรุงศาสนา ไม่ห้ามสวรรค์ การฆ่าคนทุศีลหนึ่งคน เป็นบาปเท่ากับฆ่าคนครึ่งคน เพราะคนที่ไม่นับถือไตรสรณคม หรือคนไม่มีศีลห้า ขาดมนุษยธรรม มีความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ ตายไปก็เหมือนสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ได้ทำให้พระธรรมของพระพุทธองค์รุ่งเรือง ในทิศต่างๆ โปรดจงเบาพระทัยเถิด เห็นชัดว่าตรกะของพระอรหันต์ ในคัมภีร์มหาวงศ์ มิได้แตกต่างจากท่านพระกิตติวุฑโฒแม้แต่น้อย แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นตำนาน ที่ไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จอย่างไร แต่อย่างน้อยพระมหานามะ ผู้ประพันธ์คัมภีร์มหาวงศ์ คงจะคิดเช่นนั้นจริงๆ และที่สำคัญ ในตอนจบของคัมภีร์มหาวงศ์เล่าว่า เมื่อพระเจ้าทุกขคามณีอภัย ใกล้จะสวรรคต ก็ทรงเห็นเทวดา นำราชรถมารอรับถึง6 คัน จากสวรรค์ชั้นต่างๆ เรียกได้ว่า มาแย่งตัวกันเลยทีเดียว เมื่อสวรรคตแล้ว ก็ได้ไปจุติยังสวรรค์ชั้นดุสิตทันที เพราะกุศลสมภารที่ได้ ทำนุบำรุงพุทธศาสนานั่นเอง ที่จริงตำนานฝ่ายเถรวาทของลังกา ยังมีเรื่องคล้ายๆกันนี้อีก คือ เรื่องพระเจ้าอโศกชำระพระศาสนา โดยสั่งให้อำมาตย์ไปบังคับ ให้พระลงอุโบสถ เพราะพวกพระเห็นว่า มีอลัญชี หรือพุทธศาสนานิกายอื่นๆปะปนอยู่ในอารามของตน จึงไม่ยอมทำสังฆกรรมร่วมกัน อำมาตย์เผลอฆ่าพระที่ขัดขืนคำสั่งตน พระเจ้าอโศกทรงร้อนพระทัยว่า พระองค์ต้องรับบาปหรือไม่ พระอรหันต์โมคคัลลีบุตรติสสเถระ จึงวิสัชนาว่า ไม่ทรงมีบาปเพราะไม่มีเจตนาฆ่า แต่มีเจตนาดี ในการรักษาพระศาสนา แม้กรณีพระเจ้าอโศก จะต่างกับพระเจ้าทุกขคามินี แต่ก็แสดงให้เห็นว่า พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทมองว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ พระศาสนานั่นเอง การปกป้องพุทธศาสนา ย่อมเป็นสิ่งที่เหนือกว่าอะไรทั้งหมด และภาระนี้เป็นภาระสำคัญของธรรมราชา ดังนั้นกษัตริย์ในประเทศพุทธเถรวาท ได้ใช้ความคิดนี้ สร้างความชอบธรรมให้แก่ตนเอง ด้วยการแสดงพระองค์ว่า ทรงปกป้องพระศาสนา หรือได้ทรงชำระพระศาสนาแล้ว แม้แต่ในพม่า มีคนเล่าให้ฟังว่า ผู้นำเผด็จการทหารพม่า เมื่อเข้ามามีอำนาจ ที่ต้องทำนุบำรุงวัดวาอาราม หรือสร้างวัดใหญ่โต และเจดีย์ใหม่ๆ เพื่อสร้างความนิยมในหมู่ศาสนิกชน แสดงให้คนเชื่อว่าอย่างน้อยๆ ก็ดีกว่าการปกครองแบบพวกฝรั่งมังค่า ซึ่งอาจทำลายพระศาสนาตอนไหนก็ไม่รู้ การยกชูศาสนา หรือไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่ถูกนิยามว่าเป็นความดี ไว้เหนือสิ่งอื่นใด สุดท้ายก็ทำให้ละเลยความเป็นมนุษย์ และพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อรับใช้ศาสนาหรือความดีสูงสุดนั้น ไม่ว่าเราจะฆ่าแกงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแค่ไหนก็ตาม หากเราไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบ 6 ตุลาเกิดขึ้นซ้ำ เราต้องไม่มีคนที่คิดแบบท่านพระกิตติวุฑโฒ หรือพระอรหันต์องค์นั้นในมหาวงศ์อีกต่อไป แต่จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราตระหนักว่า เพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่เราต้องถนอมรักษาไว้ ไม่ใช่ศาสนา หรือความเชื่อ หรือสถาบันใดๆ มองให้เห็นว่ามีส่วนใดในเรื่องเล่า ประเพณีคำสอน หรือท่าทีของศาสนา ที่จะเป็นอุปสรรคต่อความรัก ในเพื่อนมนุษย์ เราพึงแยกแยะ หรือเลือกเฟ้นด้วยความรอบคอบ หรือทิ้งไปหากจำเป็น เหมือนที่องค์ทะไลลามะตรัสว่า ศาสนาที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันคือความรัก น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ